กี่ยวสลิงอะไรเลยเกี่ยวสลิงอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังถอนขึ้นไปแล้ว
โอเค เดี๋ยววันนี้พามาชมอ่าถอนเสาสิบสี่ สามสิบน้ำหนักอยู่ที่สามตันหนึ่งร้อยหกสิบ ถอนนะครับสามสิบตันกันไหมเดี๋ยวเราพามาชมกันฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ อ่าอ๋อ โอเคตอนนี้เกี่ยวสลิงอะไรเลย เกี่ยวสลิงอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังถอนขึ้นไปแล้ว ฝั่งโน้นกำลังทำงานอยู่กำลังรื้อสายอยู่เพราะว่าแต่เดี๋ยวผมต้องไปเจาะหลุมหลุมนู้นตอนนี้ผมเจาะหลุมหลุมนี้เสร็จแล้วอ่าผมก็เลยต้องรอดูว่ามีหลุมพังไหมถ้าว่าพังผมก็เลยต้องเจาะ โอเคเอาเอามาเจอกัน สิบสี่สามสิบ ประกบสตับ ตรงนี้เป็นแค่ธรรมดาพอดีเขาขยายถนนเขาจะทำร่องน้ำตอนนั้นอ่ากลัวว่าดินมันพังกลัวเสาล้มก็เลย ใช้สตับไปเลย เดี๋ยวเราไปชมไมโครขุดข้างก่อน อ่าโอเคเดี๋ยวพาไปชมไมโครขุดข้าง เพราะว่าถ้าเรายกเลยนั้นอ่าเราต้องเจาะข้างอยู่ดีแต่ถ้าว่าเราไม่ไมโครเราอาศัยไมโครไปเลยเพราะว่าแกขุดแต่เดี๋ยวเวลาเราใส่น็อตมันพื้นที่มันกว้างไงถ้าเราเจาะพื้นที่มันแคบ ฝั่งเสาเราจะขุดเออเราจะขุดลึกกว่า อ่าฝั่งใส่ไฟฝั่งใส่น็อตนั้นคืออ่าขุดแบบไม่ได้ค่อยลึกเท่าไหร่แต่ว่าฝั่งไหนที่ใส่เสาอ่ะต้องขุดลึก ลงไปเลย เดี๋ยวออกกัน อ่ะฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนี้ด้วย เอาขุดข้างตอนนี้คนงานกำลังอ่าขุดไอ้นั่นแหละตีหารูอยู่เพราะว่าแต่เดี๋ยวเราจะใส่สตับเดี๋ยวใส่ไม่ได้ ไมโครก็ขุดไปบางๆ อ่า ได้ยังเบลได้ยังได้แล้ว โอเคเราทีนี้เป็นคิวของเราแล้วเราต้องยกให้เขา เพราะว่าดินมันพังโจ โจ พ้นยังพ้นยังพ้นยังอย่าเยอะนะเดี๋ยวมันพัง เอา ตีตีตีอ่าตีตีตีลูกก่อนตีลูกก่อน ตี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 ทะลุเลยลูกนั้น โจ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 รูตันไหมรูตันไหม โอเคได้เอา วันนี้ตอนนี้นั้นเราเอาเสาเก่าที่เราถอนมานั้นแล้วก็ไอ้ดินเนี่ยมันจะไปติดกับไม่รูเราต้องตีให้ได้รูก่อนเพราะว่าถ้าเราโยกมาใส่นี่ถ้าเราโยกจากโน้นมาใส่นี่เลย แต่เดี๋ยวเราจะใส่น็อตไม่ได้มันจะไปติดกับรูตัวนู้นรูนั้นมันตันอยู่เพราะว่าดินเข้าไปเต็มหมดแล้ว สามสิบตันพลังใบกับเจาะพลังใบ เอาไปเลยไปเลยข้ามเลยข้ามไปเลย เดี๋ยวติดตีโอเฮตีโอเฮเส้นหนึ่งตีโอเฮเส้นหนึ่ง โอ้โหเฮ้ย ลงไปเลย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  ดูโอเฮครับเบอร์ด้วยโอเฮครับเบอร์ด้วย ไม่ได้เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังมันพังอยู่ เอาคอนปาตีเข้าไปเลย อ่าได้แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว โอเคสวย ตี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  โอเคจบภารกิจต้นนี้